อาจารย์พูดถึงความคุ้มค่า ถึงคุณค่าหลายๆครั้งนะครับถึงแม้ว่าในที่นี้เนี่ยเราจะพูดถึงเฉพาะเอาตัวเงินเนี่ยเป็นตัวตั้งก็เถอะนะครับแต่มันก็เป็นพูดถึงความคุ้มค่า เราจะวัดความคุ้มค่าได้ยังไงอะเราจะวัดความคุ้มค่าได้ยังไงนะครับมันมีหลากหลายวิธีมันอาจจะวัดถ้าเป็นทางสังคม มันอาจจะเป็นเรื่องความพึงพอใจอย่างเดียวก็ได้นะครับหรือคนที่ซื้องานศิลปะซื้อเป็นหลายสิบล้านเนี่ยเขาความคุ้มค่าของเขาคืออะไรคือเขาพอใจ เท่านั้นเองนะครับหรือบางคนอาจจะซื้องานศิลปะเพราะว่าเขาซื้อมาแล้วเขาในอนาคตเขาทำนายว่ามันจะขึ้นราคาไปอีก2เท่าตัวใน5ปีข้างหน้าอันนั้นก็คือเป็นความคุ้มค่าทางด้านการเงินละนะครับฉะนั้นความคุ้มค่ามันมีวิธีวัดอยู่หลากหลายนะครับแล้วแต่ลักษณะธุรกิจลักษณะโครงการหรือจุดประสงค์ของผู้ลงทุนหรือตัวเราเองนะครับนักศึกษาก็จะมีตัววัดตัวนักศึกษาเองลองนึกดูนักศึกษามีการวัดความคุ้มค่าก็หลากหลายอาจจะไม่ใช่เงินอย่างเดียวก็ได้ใช่ไหมอย่างเช่นนักศึกษาจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งมาใช้นักศึกษาอาจจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ธรรมดาก็ได้นะครับคันละไม่กี่หมื่นก็ได้หรืออาจจะซื้อมือสองถ้านักศึกษาคิดว่าความคุ้มค่าคือการใช้งานความคุ้มค่าทางด้านการเงินอย่างเดียวแต่นักศึกษาอาจจะไปตัดสินใจไปซื้อบิ๊กไบค์ ไปซื้อฮาร์เลย์นะครับไปซื้อรถ หรูรถสปอร์ตต่างๆเอามาใช้ก็ได้นะครับ ก็เป็นความคุ้มค่าที่นักศึกษาคิดแล้วซื้อแล้วมันคุ้มเพราะว่าอะไรครับพึงพอใจไว้อวดสาวได้เอาไว้ โม้ได้ขี่แล้วเท่มันก็เป็นความคุ้มค่าอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ดังนั้นสรุปแล้วความคุ้มค่าวัดได้หลายรูปแบบแต่ในที่นี้ ในฐานะที่เราเป็นวิศวกรนะครับแล้วเราก็ยังจะเรียนวิชาเศรษฐศาสตร์วิศวกรรมความคุ้มค่าก็อาจจะวัดได้2ลักษณะนะครับ โดยมากถ้าในเชิงวิศวะเนี่ยเราจะพูดถึงประสิทธิภาพใช่ไหมเราวัดอะไรเราก็วัดเป็นดัชนีตัวหนึ่งว่าตัวนี้มีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับเป็นตัววัดความคุ้มค่าอย่างเช่นมอเตอร์มีประสิทธิภาพเท่าไหร่แอร์เบอร์5มีประสิทธิภาพเท่าไหร่แอร์เบอร์5ดีกว่าเบอร์3มันประหยัดไฟกว่านั่นคือความคุ้มค่าทางด้านกายภาพนะครับความคุ้มค่าทางด้านวิศวกรรมนะครับโดยความคุ้มค่าหรือประสิทธิภาพเนี่ยเป็นตัวชี้วัดแบบหนึ่งมีหน่วยเป็นร้อยละนะครับโดยมากก็จะเป็นร้อยละหรือเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับโดยเป็นการเอา2ตัวมาหารกัน2ตัวที่มีหน่วยเหมือนกันเอามาหารกันหมายความว่าไงครับสมมติถ้าความคุ้มค่าทางด้านกายภาพ หรือประสิทธิภาพทางกายภาพหรือเรียกว่าทางฟิสิกส์นั่นแหละนะครับก็เป็นเอาเป็นปริมาณทรัพยากรหรือปริมาณสิ่งที่เราได้รับหารด้วยสิ่งที่เราต้องลงทุนไปนะครับก็คือทรัพยากรที่ได้รับหารด้วยทรัพยากรที่ลงทุนไปมีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างเช่นมอเตอร์มีประสิทธิภาพ 80% ก็แปลว่าพลังงานกำลังงานที่ได้รับจากเพลาที่มอเตอร์ขับเนี่ยมันมีจำนวน 80 กิโลวัตต์แต่ขณะเดียวกันเราต้องใส่พลังงานไฟฟ้าเข้าไป100กิโลวัตต์เอามาหารกันมันก็เป็นประสิทธิภาพทางกายภาพคือ 80% นะครับใส่เข้าไป100ได้มา80ใส่พลังงานเข้าไป100ได้มา70ก็คือประสิทธิภาพ 70% นะครับ นี่คือประสิทธิภาพเชิงวิศวกรรมเราเรียนในหลักสูตรวิศวะเนี่ยเราจะเจอเนี่ยประสิทธิภาพทางกายภาพเนี่ยตลอดเวลานะครับ ต่อมา แต่ถ้าเกิดว่าเราแปลง ต่างๆออกมาเป็นเม็ดเงินเนี่ย เราก็เรียกมันได้ว่าเป็นประสิทธิภาพทางเศรษฐศาสตร์มันจะต่างทางกายภาพละ มันหมายถึง เงินที่ได้รับ ต่อเงินที่ใช้ไปหารด้วยเงินที่ใช้ไป นะครับบางที ของที่เราผลิตได้ เราใช้ในเงินในการผลิตของใช้เงินไปเท่าไหร่แต่พอของผลิตได้มันมีมูลค่าเอาไปขายได้เงินมาเท่าไหร่ งั้นประสิทธิภาพอย่างเงี้ยเอาเงินมาเทียบกันเขาเรียกว่าประสิทธิภาพทางเศรษฐศาสตร์นะครับนั้นก็มีอยู่2อย่างแต่ว่าจริงๆแล้วดัชนีตรงนี้ประสิทธิภาพมันก็ไม่ใช่แค่ตัวเดียวที่ใช้วัดนะเดี๋ยวนักศึกษาเรียนไปมันจะมีตัวอื่นๆที่มาใช้วัดความคุ้มค่าด้วยอันนี้เป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะครับอย่างเช่นมาดูตัวอย่างเอาตัวอย่าง เช่นการลงทุนวัตถุดิบเนี่ยเพื่อผลิตสินค้านะครับ 5,000 ชิ้น นะครับ 5,000 ชิ้นคิดเป็นมูลค่า 10,000 บาทก็คือลงทุนไป 10,000 บาทเนี่ยผลิตของได้ 5,000 ชิ้นนะครับแต่พอผลิตออกมาได้เนี่ยผลิตออกมาได้ 4,500 ชิ้นเองมันมีเสียไป500ชิ้นทิ้งไป500ชิ้นลงไป 5,000 ใช่ไหมซื้อของมา 5,000 แต่ผลิตออกมาเป็นเขาเรียก finish good ก็คือ ผลิตภัณฑ์สำเร็จ finish สำเร็จ good คือผลิตภัณฑ์นะครับผลิตสำเร็จออกมาได้แค่ 4,500 นะครับก็คือเสียไป500นะครับศัพท์ทางอุตสาหการเขาเรียก yield อยู่ที่ 4,500 นะครับเสียไป500นะครับ แต่ว่าพอไอ้ 4,500 เนี่ยเอาไปขายเนี่ย มันได้เงินมา 15,000 บาทได้เงินมา 15,000 บาทหาดูซิว่าประสิทธิภาพทางกายภาพกับประสิทธิภาพทางเศรษฐศาสตร์มันเป็นเท่าไหร่ ลองมาดูนะครับงั้น ประสิทธิภาพทางกายภาพก็คือว่าเอาสิ่งทรัพยากรที่ได้รับหารด้วยทรัพยากรที่ใช้ไปใช่ไหมทรัพยากรที่ได้รับเนี่ยมีอะไรบ้างทรัพยากรที่ได้รับก็คือ ได้รับมา 4,500 ชิ้นแต่ใช้ไป 5,000 ชิ้นเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพมันก็คือ 4,500 หารด้วย 5,000 เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพมันคือเท่าไหร่ครับ 0.9 หรือ 90% เห็นไหมคือ 90% นั่นนี่คือสิ่งที่เรียกว่าประสิทธิภาพทางกายภาพแต่ว่าประสิทธิภาพทางเศรษฐศาสตร์ล่ะเราได้เงินมาเท่าไหร่หารด้วยเงินที่ใช้ไปถูกไหมได้เงินมาเท่าไหร่หารด้วยเงินที่ใช้ไปคือเรา ได้เงินมา 15,000 บาทแต่ใช้ไป 10,000 บาทนั่นก็เอา 15,000 บาทหารด้วย 10,000 บาทนะครับก็ได้ 1.5 หรือ 150% ต่างกันไหม นะครับต่างกันนะก็คือประสิทธิภาพทางกายภาพวัดว่าทรัพยากรได้มาเท่าไหร่ เราต้องลงทุนทรัพยากรใช้ไปเท่าไหร่นะครับ หรือแต่ถ้าทางเศรษฐศาสตร์ ลงเงินไปเท่าไหร่ได้เงินมาเท่าไหร่เอามาเทียบกัน นักศึกษาจะเห็นว่า ประสิทธิภาพทางกายภาพเนี่ยจะมีค่าน้อยกว่า 100% หรือน้อยกว่า 1 เสมอ นะครับน้อยกว่า 1 เสมอนะครับ มันไม่มีทางหรอกที่จะใส่ของไป 5,000 ชิ้นเนี่ยแล้วได้ของออกมา 5,500 ชิ้นมันไม่มีทางนี่ผิดหลักธรรมชาติเลยนะครับทางกายภาพก็คือทางธรรมชาตินั่นเองแต่ว่าในทางเศรษฐศาสตร์ มันได้มากกว่า 1 ก็ได้ได้สูงกว่า 100% ก็ได้เพราะว่า หลักทางเศรษฐศาสตร์มันเป็นสิ่งสมมุติขึ้นมาที่คนสมมุติขึ้นมามันไม่เป็นเรื่องธรรมชาติถูกไหมมันเป็นค่าเงินที่มันเพิ่มมากขึ้นนะครับเงินต่างๆมูลค่าเงินเป็นสิ่งสมมุติที่เราตกลงร่วมกันว่ามันมีราคา 15,000 บาทเราลงทุนไป 10,000 บาทฉะนั้นมันมีมูลค่าเพิ่มได้ครับมันมีราคาที่เพิ่มขึ้นได้เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพเชิงเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันมากกว่า 100% ได้จริงๆแล้วเราอยากได้มากกว่า 100% ถูกไหมครับเพราะว่าเราต้องการมีกำไรถูกไหมถ้าลงทุนไปแล้วแล้วมันขายได้น้อยกว่าเงินที่ลงทุนมันก็ขาดทุนคือประสิทธิภาพมันต่ำกว่า 100% เห็นนะครับฉะนั้นความคุ้มค่าเนี่ยมันวัดด้วยมันต้องมีตัววัดความคุ้มค่านะครับทางกายภาพทางวิศวกรรมก็ใช้ประสิทธิภาพทางกายภาพมาวัดกันซึ่งถ้านักศึกษาเรียนคำนวณเรียนอะไรต่างๆมันจะมีประสิทธิภาพในหลักสูตรวิศวกรรมเนี่ยเจอประสิทธิภาพของกายภาพแน่นอนอาจจะเป็นมอเตอร์เครื่องจักร หม้อต้มไออุตสาหกรรมเครื่องอัดความดันลม หรือสิ่งต่างๆนั่นคือประสิทธิภาพ แต่ถ้าทางเศรษฐศาสตร์โดยเฉพาะนักศึกษา สาขาอุตสาหการเนี่ยจะยุ่งเหยิงเรื่องของเศรษฐศาสตร์ความคุ้มค่าเงินมากมันเป็นประสิทธิภาพทางเศรษฐศาสตร์คือเอาเงินมาเทียบกันเงินได้กับเงินลงทุนนะครับซึ่งเราหวังว่าประสิทธิภาพมันจะต้องเกินร้อยเพราะเราต้องการมีกำไรมีความคุ้มค่าเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดประสิทธิภาพมันต่ำกว่าร้อย ความคุ้มค่าก็อาจจะไม่คุ้มใช่ไหมอาจจะไม่คุ้มอาจจะไม่ลงทุนหรือไม่ทำโครงการนั้นๆนะครับนี่คือเป็นเรื่องของความคุ้มค่าเป็นตัวอย่างของดัชนีการวัดความคุ้มค่าแบบหนึ่ง